ครับ สวัสดีครับ วันนี้ น้าพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม 2563 ครับ ก็ พิษจากโควิด -19 ครับ ก็เล่นเอาก็ไม่ได้ไปไหนกัน เนิ่นนานหลายเดือน วันนี้ได้ข่าวว่าบางพื้นที่หรือหลาย ๆ พื้นที่ได้ปลดล็อกคลายล็อก ให้พอได้ยืดเส้นยืดสายออกไปสูดอากาศกันบ้าง วันนี้ น้าก็เบื่อๆก็เลย ขับรถออกจากบ้าน ก็ขับรถเล่นนะครับ ดูวิวทิวทัศน์ แต่จริง ๆ แล้วก็มันก็ดูวิวทิวทัศน์ทุกวันเพราะว่า ด้วยหน้าที่การงานของเราบางทีเนี่ย เราต้อง วิ่งตลอด แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวตามน้ามา อากาศวันนี้ร้อนครับ ร้อนที่ นครปฐม ร้อนมาก ก็หลังจาก ทานข้าวเที่ยงแล้วก็ ทำอะไรที่บ้านก็ ว่างแล้ว ก็เลย ออกมาลุยซะหน่อย เดี๋ยวตามมาครับว่าวันนี้น้าจะพาไปไหน ไป เรื่อยๆ แต่เรามีจุดหมาย <laughs> เดี๋ยวตามมาครับมาดูกันว่าน้าจะพาไปไหน โอเค แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวข้างทางให้ดูเรื่อยๆ นะ โอเค สวัสดีครับ ไว้ เอ้ย สวัสดีไม่ได้ดิ ก็ พูด ก็ ผิดติดติดขัดขัดมันก็ทนไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพัฒนา ให้มันดีขึ้น มาเดี๋ยวขับรถก่อนครับ แล้วเดี๋ยว ตามกันเรื่อยๆว่าวันนี้ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่ไหน ไป let's go ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง เขาช่องพาน วัดเขาช่องพานอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ วันนี้เราใช้เส้นทางจากบ้านนครปฐม มาบ้านโป่ง วิ่งเข้าหนองปลาหมอ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงป้อมหนองหมอ นะครับ แล้วก็มาโผล่ ที่ เขาช่องพาน ตอนนี้ก็คือนี่ครับ ทำค้างคาวอะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มานี่ <laughs> ไม่ได้แวะ เราจุดหมายแล้วยัง อีกพักหนึ่งครับ แต่ทีเนี้ยท่าทางจะโดนฝนแน่นอน สุดยอด อากาศอย่างนี้แหละครับที่ ต้องการ เห็นวันนี้เขากรมอุตุประกาศแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เห็นใน อินเทอร์เน็ต ตามโซเชียลว่า พรุ่งนี้วันที่ 18 จะเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เตรียมตัวด้วยนะครับนี่ครับ <laughs> ขับรถดูนะครับ ก็ โอเคครับเรา ใช้ความระมัดระวังใครไม่ระมัดระวังเราก็ระมัดระวังของเราไว้แล้วกัน หลายคนอาจจะเห็นนะครับฝากระโปรงรถผมมันถลอกครับจอดตากแดดสีมันลอก ก็ นี่ครับ ไปเรื่อยๆดูวิว ถนนหนทาง ทุ่งนา ว่ากันไปเนี่ยลมมาแล้ว นี่ครับ โอ้โหเป็นไงครับ ปลิวไสว ถ้าทางจะไม่รอดนะครับ ดูนะครับนะครับให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับโถทิวเขาสวยงาม พร้อมกับทุ่งนา ก็เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นเลี่ยงเมืองครับเส้นทางหลวงชนบท นะครับ ก็เราก็ไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า ท่าทางก็น่าจะไม่รอด ก็เดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับก็ มันยังไม่ถึงจุดหมายเพิ่งมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เส้นนี้ ก็เป็นเส้น ไป ราชบุรีได้นะครับโอเคค่อยว่ากันครับ ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตดูพายุนะครับดูต้นไม้นะครับดู ลมนะครับ โอ้โห ดูครับ มืดมาเลย มืดมาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูบรรยากาศระหว่างทางไปก่อนเลยดีกว่าครับ นะครับก็ ดูอะไรสบายๆตา บ้างนะครับหลังจากอยู่ในบ้านมานานอ่ะ ผมก็ปล่อยดู บรรยากาศไปเลยครับ มืดเลย ครับดู ฝั่งขวานะครับ โอ้โหเป็นไง มืดตึบมืดตึบ มืดตึบ นะครับเดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะมีมุมด้านซ้ายมือครับขาวๆนะครับ อาคารขาวๆที่บนยอดเขานั่นคือ วัดหนองหอยนะครับ วัดเจ้าแม่กวนอิม ของจังหวัดราชบุรีนะครับ แต่ตรงนี้ต้นไม้มันจะบัง มันจะไม่เห็นอะไร ร้านข้าวร้านอาหารอะไรก็มีนะครับตอนนี้ ต้นไม้นะครับ โอ้โห นะครับ สวยไหมครับ วิววิถีของ คนต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับ แค่ออกจากเมืองมาเราก็ได้ สัมผัส กับอะไรที่มันสบายหูสบายตานะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ ใน ทางที่จะไป จุดหมายนั้นแล้วนะครับ บอกเลยก็ได้ครับ วันนี้เราจะไปสวนผึ้งกันครับ แต่ดูครับ ยังไม่ถึงสวนผึ้งเลยก็ชุ่มฉ่ำแล้ว นี่เราอยู่บริเวณสวนพฤกษศาสตร์วรรณคดีนะครับ ตรงถ้ำเขาบินเนี่ยนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ สามแยกเขาประทับช้างนะครับ โอเค ก็ใช้ความ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค ก็นะครับ ก็ ลดลงมาจากสวนผึ้งชัดป่าหวายทางจอมบึงเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าก่อนหน้านี้ สวนผึ้งปลดล็อก วันไหนนะครับ แต่เท่าที่ดูเช็คข้อมูลดูวันนี้ จุดกลางเต็นท์อะไรต่างๆนานาเขาก็ยังไม่ปลดล็อกกันนะครับของจังหวัด หรือว่า อาจจะให้คนไปเที่ยวชมได้ไปเช้าเย็นกลับไม่มีการค้าง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมก็ ให้ดูบรรยากาศก่อนแค่นี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวต้องใช้ความระมัดระวัง วันนี้มาคนเดียว <laughs> ไม่มีผู้ช่วยมาแล้วไม่เคยมีผู้ช่วย <laughs> โอเคลุยเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ตัวอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ ฝนพายุกำลังไล่เข้ามาครับเพราะว่าที่ตกหนักๆเมื่อกี้ก็ตรง ก่อนเข้าจอมบึงชัดบาหวายนู่นนะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศ ก็ผมว่าที่คนก็คงทยอยกลับแล้วแหละครับ คง ไม่มีอะไรแล้วเราก็ขับรถไปดู แก้เบื่อนะครับดูนู่นดูนี่ดูสำรวจว่า ลานกลางเต็นท์เปิดหรือยังเดี๋ยวที่แรกที่ผมพาเข้าไปนะ คีรีมาลา นะครับเป็นที่กางเต็นท์มีบ้านพัก ผมเคยมาแล้วทีนึง นะครับผมว่าโอเคนะครับบรรยากาศดี ไม่วุ่นวายนะครับ ก็ รู้สึกตอนนั้นคนละ100 บาทมั้งครับ ค่ากางเต็นท์ แล้วก็ห้องละ900หรือ1,000นี่ครับ โมไอคาเฟ่ เคยรุ่งเรือง เมฆครึ้มครับ ข้ามสะพานนี้ไปก็เข้าอย่างเป็นทางการนะครับเทศบาลตำบลสวนผึ้งยินดีต้อนรับ โอเค นี่ จากจุดนี้ไปก็คือ สวนผึ้งนะครับ โห รุ่งเรืองมากอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็เบาบางนะครับเพราะว่า พิษโควิดด้วยอะไรด้วยดูครับ ป้ายที่พักอ่านกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมใช้กล้องมือถือนะครับถ่ายมือถือไม่ค่อยดีด้วย นะครับก็ มือใหม่เนาะ ค่อยๆว่ากัน นี่ก็ มันก็มีร้านน้ำแข็งร้าน เครื่องดื่ม ร้านข้าว ครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปนี่ก่อน ไป คีรีมาลา คีรีมาลาก็คือมีบ้านพักมีกางเต็นท์อย่างที่ผมบอกไปแล้ว นี่ครับ ก็คือบรรยากาศอันนี้เวนิโต เงียบครับเงียบหรือว่า อะไรยังไงเดี๋ยวเราไป ดูกัน ครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ลานกลางเต็นท์ แน่น คีรีมาลานะครับ ก็ดูครับ ก็เมื่อกี้คุยกับ พี่ ที่ดูแลนะครับ เขาบอกว่า ยังไม่เปิด ให้กางเพราะว่า เขาบอกเลยว่า สถานการณ์มันยังไม่น่าไว้วางใจ เพราะว่า คนเมือง เข้ามาเที่ยวเยอะ และคนเมืองเนี่ยครับ คือ พูดงงๆคือพาหะในการทำเชื้อเข้ามาในพื้นที่ ซึ่ง เราก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับที่ พวก เราเป็นนักท่องเที่ยว ในเมื่อเรา ออกจากเมืองเข้าป่า บางคนมีเชื้อ บางคนไม่มีเชื้อ มันแยกไม่ออก นะครับ เขาก็เลยเอาความสบายใจเอาคนในพื้นที่ ไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่า ก็ดีครับก็ดี เพราะว่า มันจะได้เป็นการฟื้นฟู พื้นที่ฟื้นฟูธรรมชาติไปด้วยนะครับ ดูครับ ข้างหลังผมเป็นไง โอ้โห นี่แหละครับ ขับรถมา ชั่วโมงกว่านะครับ ผมพอมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันมีพลังขึ้น เพราะว่า 2-3 เดือนมันได้อยู่แต่ในเมืองอยู่ในเมืองอยู่แต่บ้าน เราอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยม อยู่ในป่าคอนกรีต แต่ เมื่อได้ มาอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยครับ ดูครับ นี่ครับ ช่วงนี้ครับ ก็คือ ธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเอง นะครับ เราควรจะช่วยกัน ก็เห็นวันนี้บอกว่าจะมีการเสนอขอให้อุทยานปิด พักฟื้นตัวเอง 3 เดือน ผมเห็นด้วยนะครับ ผมว่าโอเคเลย เพราะว่า ทุกที่มันต้องมีการฟื้นฟูตัวเองครับ เพราะว่า พอเวลาเราเข้ามาเนี่ย เราเข้าไปทำลายโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบต่อดีกว่านะแป๊บนึง นะครับ ครับนี่ครับ ดูดิครับ ตรงนี้เขาก็มีการ นะครับปรับปรุง รดน้ำ นะครับ เพื่อ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม แต่ส่วนใหญ่ให้ธรรมชาติมันฟื้นฟูตัวเองดีกว่าครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ด้านหลังของ รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทมีบ้านพักด้วยนะครับมี ที่พักมีค่าใช้จ่ายไงก็เข้าไปดูในหน้าเพจของคีรีมาลาได้เลยนะครับ แต่ส่วนนี้ที่ผมให้ดูหลักๆเนี่ยผมให้ดูแค่จุดกางเต็นท์ครับก็ ไม่กว้างนะครับไม่กว้าง ก็น่ารองรับได้ประมาณ ถ้าแบบเอาแน่นๆเลยต้องมีถึง30 เต็นท์นะครับผมว่ากำลังดี นะครับ นี่ จุดนี้มีไฟให้ต่อนะครับ นี่ มีสายไฟเตรียมไว้ให้แล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็จะประดับหลอดไฟนะครับผมสวยผมเคยเข้า มาทิ้งแล้ว นี่ครับ นี่ ปลั๊กไฟส่วนรวมนะครับ นี่ นะครับพาดูรอบ ผมว่าโอเคนะครับ บรรยากาศได้ไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วผมอยู่นครปฐมแล้วผมขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว ดูครับ นี่ครับคุณกางเต็นท์เสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาคุณดริปกาแฟ จิบขนมโอ้โหจิบกาแฟทานขนม สุดนะครับ โอเคนี่นะครับ ถ้าใครมาลองติดตามหน้าเพจของคีรีมาลานะครับ พี่เขาบอกเขาจะแจ้งไว้ว่า จะเปิดให้บริการอะไรยังไงนะครับก็ ติดตามทำเพจได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติม ผมก็ อาจจะอัปเดตให้ฟัง ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่คีรี มาลา นี่คือด้านล่างนะครับเนี่ย ผมต้องถ่ายกล้องหน้าครับเพราะว่ากล้องหลังผมมีปัญหานี่ครับ นี่บริเวณด้านล่างครับโดยรอบ โอเค นะครับทางโทนนู้นเห็นไหมครับก็จะเป็นบ้านพัก ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู โซนต่างๆครับ นี่ นะครับโอเค นะครับ นี่ก็เป็นด้าน หน้าสระน้ำ นะครับหน้าที่ reception รับห้องพักมาดูวิว โอเค ครับผมสำหรับวันนี้ ก็ ก่อนจะจบคลิป จริงๆนะครับก็คือ วันนี้สวนผึ้งต่าง จากวันวานมากครับเพราะว่าด้วยพิษโควิด -19 แล้วก็ อาจจะเป็น คนเริ่มชินชากับการท่องเที่ยวของสวนผึ้งแล้วครับ ก็คนน้อย ยังไม่เปิดนะครับ ยัง ไม่ปลดล็อก ให้เข้าพัก แต่ถ้ามาขับรถเล่นขับรถอะไรเนี่ยผมว่ามาได้ นะครับแต่การมาค้าง กางเต็นท์ อันเนี้ย ยังทำไม่ได้ จากที่ผมคุยกับ พี่ไผ่ เจ้าของ รีสอร์ทคีรีมาลาครับ มี ที่คีรีมาลามีทั้งบ้านพัก เป็นหลังนะครับแล้วมีที่กางเต็นท์นะครับก็ ถ้าใครอยากทราบราคาหรือ จะจองจะอะไร เข้าไปดูที่หน้าเพจของ คีรีมาลาได้เลย ครับจากการพูดคุยกับพี่ไผ่ บอกว่า ยังขอไม่เปิดนะครับเพราะว่า อยากจะให้ หายจริงๆอยากจะให้มั่นใจจริงๆนะครับ คนมาเที่ยวจะได้ไม่มาระแวงกันไง คือเหมือนว่าพอมากางเต็นท์พอมีเต็นท์อื่นมาคนอื่นมา มันจะระแวงมันจะไม่สนุกครับ พี่ไผ่บอกว่าเดี๋ยวดูถ้า อย่างช้าสุด พี่ไผ่บอกว่าขอเป็นนู่น1 มิถุนา ถ้าดีขึ้นอาจจะพิจารณาเร็วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมัน ต้องขึ้นอยู่กับ การปลดล็อกของจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ เขาจะเปิดเองไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีมาก่อน ว่าปลดล็อกแล้วและเดี๋ยวเขาก็จะรอดูแนวโน้มอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อนๆอดใจรอนิดนึง วันนี้ผมมาผมก็อยากจะกางนะ พี่ไผ่เขาก็โอเคเขาบอกว่าอุปกรณ์มีไหมอะไรไหมผมบอกไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เอามาผม ขับรถมา survey ดูพื้นที่ให้หายคิดถึงนิดนึง พี่ไผ่บอก น่ารักพี่ไผ่น่ารักครับ ถ้าพอมาเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง ถ้าจะเอาให้ ชัวร์ของอาหารการกินเยอะๆเนี่ย คุณแวะที่ตลาด ชัดประหวายก่อนถึงตัวสวนผึ้งนะครับ ตรงนั้นจะมีโลตัสมีเซเว่นมีบิ๊กซีมีตลาดสดมีตลาดนัด ของค่อนข้างจะครบ แต่ในตัวสวนผึ้งก็มีนะครับก็มีเซเว่นตรงโค้งใหญ่ครับที่ว่าถ้าเกิดตรงทะลุเข้าไปก็จะเป็นซีเนรี่อ่ะ ผมเห็นมีลุงเซเว่น นะครับแล้วก็ตลาดก็ร้านค้าก็มีปลาปลายแต่เอาให้ชัวร์เลยเอาให้จบเลยนะครับ ตลาดชัดประหวาย นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยปุ๊บ ของไร่คีรีมาลานี่ จะอยู่ก่อนถึงครัวมันไข่ ที่ ไปทางศิลป์โรงเรียนศิลป์แร่สยามเลยนะ ถึงก่อนครัวมันไข่ปุ๊บมันจะมีป้ายเลยตอนนี้พี่เขาทำป้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับก็สุดท้ายนี้ก็คือจริงๆแล้ว ขอให้โควิดหมดไปเร็วๆเราทุกคนจะได้กลับมา happy กับการท่องเที่ยว เต็มรูปแบบกันอีกครั้งครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่า ทำลาย มาเอาแต่ความทรงจำและรูปภาพสวยๆกลับไปนะครับ นะพาเที่ยวพากินพาเที่ยวไปได้หมดอะครับ แล้วแต่ คุณจะเลือกเอา ไลฟ์สไตล์เป็นของตัวคุณเอง